สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เฮามาขายของธุรกิจลับ <laughs> เปิดลูกเปิด ดูของเราอยู่ในรถนะคะ ธุรกิจมืดของเรากำลังจะ มันขึ้นอัตโนมัติไอ้เจ้าก็เป็นอยู่ของข่อย อัดยัดเลย อันมันเป็นของห้างที่แบบว่า อันเฮากินแล้วเฮาก็เก็บไป สมมุติว่ากินเบียร์แล้วเฮาก็เอาเบียร์ไว้บัดนี้ซื้อของมาแล้วเฮาก็เก็บไว้เก็บไว้แม่ยนุชเก็บไปเฮามาเบิ่งว่าเฮาสิได้จักบาทไปขนลงลูก
คิดว่าได้เท่าไหร่ ให้เดาให้เดาให้เดา แปดสิบ
<laughs> ป๊าดจนว่าเต็มเข่งบ่แม่นเข่งเดียวเด้อพี่น้องสองเข่งสองเข่งสามเข่งเอาโลดป๊าดมันนี่มันแต่ค่อยได้ค่าเบียร์ขึ้นบ่เนาะเนาะจะได้ไหมล่ะลูกตะ <laughs> เมียนเฮียนก็เลยได้อันเก็บนั่นนู่นนี่ออกมาอะไรพ่อถิ่มก็ถิ่มอะไรพ่อขายก็ขายก็มาขายคือเก่าพอได้ต่อทุนตัวเนาะเออพอได้ต่อลมหายใจได้ซื้อเบียร์มื้ออื่นไปจักบาทเนาะมาลุ้นกัน <laughs> เพราะมีแต่ขวดน้ำพลาสติกได้เบียร์ก็มีลังเบียร์ก็มีลังเหล้าก็มีอันที่กินอยู่เฮียนนั่นล่ะป๊าดมีฮอดเหล็กฮอดขางโอ้ยร้านอันรับซื้อของเก่าที่ใหญ่ที่สุดในขามเรียงมาแล้วมาแล้วมาแล้วแถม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 ได้จักบาท <laughs> พี่น้องมาแล้ว ยอดได้ร้อยหกสิบห้าบาทเอาป้าดป้าดถ่ายคลิปหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท <laughs> อิ้วโอ้ยก็คักจะเนาะ <laughs> ขวดร่วม ขวดร่วมโลละจักบาท ขวดร่วม ตะโลสี่สิบเก้าบาท ต่อใสอ่าแข็งสิบสามสิบร้อยหก <laughs> อุ้ยเห็นบ่โอ้ยข่อยคือพอแล้วปิดวงมันจะไปหาเก็บของห้างมาขายดอก นี่นี่เห็นบ่คนขยันบ่อดตายเลยพี่น้อง <laughs> พอได้ซื้อเบียร์กินมาเลี้ยงสองขวด